สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับหวยลาวรวมวันนี้นะครับ วันที่สองพฤษภาเออเมีย <laughs> สองกรกฎาคมนะครับผม ย้อนเดือนย้อนปีเข้าไปนะครับ เมาตับกับหวยรัฐบาล แล้วก็ไปเจอหวยลาวหกหกสองสองเมาไปเลยครับ เด่นนะครับ วันนี้เด่นศูนย์สองครับ มากับสามเจ็ดหกหนึ่งนะครับ ศูนย์มาศูนย์สองครับผมศูนย์สาม ศูนย์เจ็ดครับศูนย์หกศูนย์หนึ่ง สองมาสองสามครับ สองเจ็ดครับสองหก สองหนึ่งนะครับ หลักร้อยหนึ่งครับ หนึ่งศูนย์สองครับหนึ่งศูนย์สาม หนึ่งศูนย์เจ็ดหนึ่งศูนย์หก หนึ่งศูนย์หนึ่ง หนึ่งสองสามครับหนึ่งสองเจ็ด หนึ่งสองหกแล้วก็หนึ่งสองหนึ่งเนาะ แทนขอเน้นไปที่นะ ศูนย์สองนะครับ ศูนย์สามสองสาม หนึ่งศูนย์สองครับหนึ่งศูนย์สามแล้วก็หนึ่งสองสามนะสำหรับหวยลาวรวมวันเสาร์ที่ สองนะครับ กรกฎาคมเนาะเดือนเจ็ดแล้ว โชคดีครับ